ทดสอบเครื่องล้างถังภายนอกภายในให้ลูกค้าก่อนจัดส่งนะครับ ตัวนี้จะส่งไปประเทศลาวนะครับ สำหรับรายละเอียดก็คือแปรงจะเป็นแปรงแบบ ผลจะค่อนข้างจะแข็งนะครับ เพราะว่าลูกค้าใช้ล้างถังขาวด้วยครับ แล้วก็รอบมอเตอร์จะต่ำครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้รอบเร็วอ่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้ถังถลอกครับ สำหรับการควบคุมเครื่องก็เป็นระบบออโต้ครับดูครับ ยกแปรงขึ้น เครื่องดับครับ เอาแปรงลง เครื่องก็จะทำงานครับ สามารถปรับตั้งระยะแปรงได้นะครับ ตัวนี้ครับ ปรับให้ ลงมาต่ำหรือว่าให้ยกขึ้นสูงได้เลยครับ นี่ครับดูนะครับ เครื่องดับครับ เอาแปรงลงก็คือเครื่องจะทำงานครับ ล้างเสร็จเอาแปรงขึ้นครับ ดึงถังออก เรียบร้อยครับ เครื่องเครื่องก็จะหยุดการทำงานครับ ใส่ถังใบใหม่แล้วก็เอาแปรงลงครับ สนใจทักมาได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ห้า สี่ เก้า สี่ สองครับ